สวัสดีครับได้อยู่ในเซิร์ฟ EXTREMERC นะ ถ้าใครอยากเล่นตามผมลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ ผมแปะไว้ให้แล้ว วันนี้ผมจะมา ชุบ เปิดแคปซูล กัน แคปซูลมันมีมาใหม่นะมันคือ อันนี้ สีอันนี้ <coughs> เราจะเริ่มจากอันนี้ก่อนแล้วกันนะ เป็นไปได้ผมจะเปิดให้ได้ครบเซตนะ ลองเปิดดูก่อน10ลูก เป็นไปได้นะ ถ้าเป็นไปได้ ไป10เม็ดแรก เซตหนึ่งไม่รู้มีกี่ชิ้น ลองดู แล้วก็ไม่รู้ว่า เอ๊ะ นี่ไง อ๋อ ไม่ใช่นี่หว่า อันนี้มัน ใช่นี่หว่า ถูก ใช่ อันเดียวกัน เฮ้ยทำอะไร เดี๋ยวก็แคกก็แคก ได้มาซ้ำว่ะ แล้วก็ได้ล้อ แล้วทำไมป้ายทะเบียนมันออกง่ายจัง ขายไม่ได้อีก ใช่ไหม ใช่แหละ โอเค ป้ายทะเบียนมาหนึ่ง ป้ายทะเบียนผมชอบไว้ที่3ทีละ10ลูกเราจะครบ10ลูกก็ไม่แพงนะ เท่าไหร่สี่เท่าไหร่ 40,000 แพงด้วยว่ะ ผมไม่เคยเห็น เอ้า ได้หวอมาวะ ก็คืออันเดียวกันปะอันเดียวกัน ขาดลายล้อ จริงๆล้อผมอาจจะได้แต่ผมไม่รู้ว่ามันหน้าตาเป็นยังไง ผมโยนทิ้งไปเมื่อกี้เยอะเลย ไปต่ออีก10ลูก เรื่อยๆครับ ก็มาจะครบเซตเริ่มมาลองใส่ ไม่เปลี่ยนแล้วไม่รู้ ใบ350ตีบวกมาอีกแล้ว เราก็ต้องเป็นสีแดงแหละผมว่า ถ้ามันจะมีทันทีนะ ชมพู All Star ล้อแบบนี้เพียบเลย อย่างน้อยได้มา2ชิ้นละ ถ้าเราซื้อหลายเม็ดรวมกันได้ไหม มีได้ปะ50 เม็ดทีเดียว รวด ต้องมาบอกเลย เปิดเยอะขนาดนี้ ต่อไปคืออะไรวะ ลายฟิล์ม เอ้า ไม่มีล้อว่ะ ป้ายลายฟิล์ม หัว ผมก็นึกว่าผมแบบ โยนทิ้งล้อไปแล้วบ้าง ใบบิงโกมาบ่อย ได้เงินเยอะนะ 20 ล้านออกช่ำ 15 เม็ดไม่มีเลย แต่วอร์ดนี่อุตส่าห์ออกมานะ ผมคิดว่าจะออกยากอยู่ ไหนลายฟิล์มวะ นานมากไม่มาเลย ถ้าสมมติผมเปิดแล้วเงินผมตันนะทำยังไงดี ลายฟิล์ม ลายฟิล์ม 4 ชิ้นเท่านั้น ใบนี้น่าจะมีถึง400ด้วยกัน เฮ้ย ฟิล์มมา ลายครับขาดแค่ลายเท่านั้น ครบเซ็ตว่ะ มีใบ300สีแดงด้วย ครับ อะไร โอเค จาก20 บาท ขาดแค่ลาย ตั้งแต่เปิดมาผมยังไม่เห็นลายสักอันเลยลายแบบลายอื่นก็ไม่เห็น ผมคิดว่าถ้ามาเป็นลายก็คือใช่เลย โอ้50 เม็ดไม่มาวะ ไปต่อ ทีละ20แล้วกัน จะได้ไม่เหลือ อาจจะมาไวใครจะไปรู้ ไปต่อไปต่อ ผมว่าเงินผมตันแน่ เฮ้ย นี่ขนาดเราเปิดได้ไม่อั้นนะยังมายากอะ ออกมาได้แล้ว แต่เงินได้ดีมาก 10-20 ล้านนี่คือฉ่ำมาก ไป400จริงด้วย เฮ้ย ไม่มาจริง ชิ้นเดียวเท่านั้น ไม่มาหรอ เงียบกริบเงียบฉี่เงียบชูชีปลาแซลมอน ลายเท่านั้น ไม่มีโอ ต้องเปิดกี่ลูกอ่ะ แล้วเงินผมจะตันนะเนี่ยมันมีที่แลกชิปป่ะ ไม่มีอ่ะ โอ้ my god เงินตันทำไงอ่ะ มีอะไรให้เราผ่านเงินไหม raycity Token สเปกละ ไม่เคยปลดเฟซด้วยเสกมานี่ เผาเงิน รถรุ่นนี้มีอยู่แล้ว ทำไมอ่ะซื้ออีกไม่ได้อ่ะโชว์ด้วยอ่ะ โอ้ my god ไม่ได้ทุกคน อีก10 ลูก มาดูกันว่าเงินตันเป็นยังไงนะ ขาดลายได้ลาย มาเหอะกอดเงินตัน โอ้ป้ายทะเบียนมาซ้ำ มันออกยากเลยเว้ยเอาแบบเอาจริงๆป้ายทะเบียนนี้คือนานๆมาที แต่ตอนนั้นมันดวงดีจัด หมายกู10 ลูกอีกครั้ง กี่ลูกแล้วไม่รู้ รอบนั้น50 ลูก <laughs> เอา ขาดลาย โอ้โหลายไม่มาเลยเหรอ อุ้ย อันนี้คือเงินตันใช่ไหมเลยเด้งออก น่าจะใช่ สวย ออกเลย ทำไงทีนี้ เอาแล้วเงินผมตันละ โอ้ขาดลายอ่ะไม่ครบอ่ะ ซื้อสินค้าอ๋อผมรู้แล้ว ไอ้มิดแองเจิลอยู่ไหน นี่ไง นี่ไง เผาเงิน ทิ้งไงโหโคตรสุลต่าน อันนี้หน้าตาเป็นไงคืออะไร เพนซิโอ เผาเงินเผาเงินเผาเงิน แล้วเปิดมาหลายลูกเราได้กี่เอ็มวะ เอาอีกสัก100 M เอาอีกสัก70 M ไปลุยต่อ ลายเพื่อน มีหรือเปล่า เฮ้ย ไม่ได้150,000ไม่ได้10,000เดียว มันมี10,000เดียวกับ150,000ด้วยเหรอ ถามจริง โอ้ถ้าใครซื้อลูกสองลูกได้แค่นี้กรี๊ด โอ้ยลายแม่งไม่มาจริงวะ บอกว่าเอาจริงก็ไม่เดี๋ยวป้ายทะเบียนใหม่ไอ้เหี้ยเราจะพูดว่าไม่ค่อยได้อะไรซ้ำ เหลือจะเชื่อวะแม่ง โอ้โห ยืนยันที่จะขายทั้งหมด600,000อะไรชิ้นเนี่ย ใน50,000ทำไมเขาถึงขึ้นว่า600,000ชิ้น บัก ผมไม่รู้ผมจะได้ลายไหมวันนี้ พยายามนะ เอากดปิดดี เอาจริงนะทิ้งอะไรก็ทิ้งได้นะอย่าทิ้งไอ้สิ่งที่ได้มา มันลายจริงปะวะ ใช่ลาย ขอร้อง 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 ขนาดกูเปิดได้ไม่อั้นกูยังท้อ ออกยากจริงออกยากโคตร เก็บของให้หมด ไปต่อครับ ไลน์ครับ เปิดจนท้อมีจริง เชื่อลายหน้าตาเป็นไงวะเนี่ย ใครเปิดตามเนี่ยกูบอกเลยว่าอาจจะคิดว่ากูจะเปิดดีไหม โอ้โหหลายร้อยเม็ดเป็นร้อยเม็ดแล้วผมว่าน่าจะเกิน เรื่อยๆตัวมันจะมา มันจะยากสักขนาดไหนเชียววะ เราจะลองเงียบ ถ้าเราเงียบอาจจะมา เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ป้ายมาอีกแล้วป้ายที่200,000แล้ว โอ้โห my goodness โอ้ my goodness ไปต่ออย่ายอม เงินจะตันอีกแล้วอ่ะ50 ล้าน ดวงดีซะอีก ดวงไม่ต้องดีขนาดนั้นก็ได้800ยังไม่ครบอีกแล้ววะ เชี่ยลายมันหน้าตาเป็นไงวะเฮ้ย ดูที่เผื่อลายแม่งหน้าตาเป็นป้ายทะเบียน ใบยังไม่ครบ เอาลิเวอร์พูลโดนนำวะ ลิเวอร์พูล เฮ้ยลิเวอร์พูลโดนล้ออันเนี้ยวันเนี้ยอาทิตย์เนี้ย <laughs> เอาได้ฟิล์ม ลายเพื่อนลาย วอล์กก็ออกยากแล้วดิไม่มาเลย แต่ลายไม่มากว่า โอ้โหเงินตันอีก โอ้เหลือใจเพื่อน โอ้ไม่มา ต่อเดี๋ยวยอม มันเกินไป ลายอยู่ในนี้ปะ ไม่ได้เข้าใจผิดใช่ไหมว่าลายอยู่ที่อื่น ไปเผาเงินกัน นี่เปิดมา17 นาทีแล้ว เอาเงินเผาเงินเผาเงิน ผมว่าน่าจะมาแล้วล่ะ จริง ถ้าไม่มานี้น่าจะอยู่ยากละ50 ลูก แค่เหลือล้านเดียว เหลือเชื่ออยู่ว่าจะไม่มา ต้องไปบิงโกหรือเปล่า Oh no. Oh no. จะไม่มาจริงๆหรือ ลองเปิดโลกอันนี้ ไป30 เมตร พอแล้วผมพอแล้ว กับลายยังไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อว่าลายมันจะยากขนาดนี้ Holy shit เฮ้ย Congratulation คำคอมแคมคุ้มแคม Congratulation คำคอมแคมคุ้มแคม Congratulation น้ำตากูจะไหลไอ้เหี้ย ผมเริ่มซื้อ แบตเตอรี่มา option ก็คือ Max RPM 120 Rate 90 Motor 20 Power 20 ความพอใจ 20 Torque 20 Max 10 มันก็คือหัวเด็ก ก็คือป้ายทะเบียนหัวกะโหลก มันก็คือฟิล์ม และมันก็คือลายนี้ ล้อแดงด้วย หุ้ย โอ้โห โอ้โห เท่จัด บูธเป็นบูธสงกรานต์ เปิดใช้หัวแดงสิ หัวแดงทำงานด้วยอันนี้ จัดลูก โอ้โห ดู option เด้ มันน่าหมด ยางผมพัง เอาละอยู่ตรงไหนล่ะ โอ้แต่มันก็สวยดีนะ อุ้ยถ่ายรูปที่ไหนวะ ต้องถ่ายรูปที่มันเป็นพื้นสีแดง มีไหมเซิร์ฟนี้พื้นสีอุ้ยอะไรอะเกิดอะไรขึ้น โอ้ดูดิอย่างที่ เป็นค้างคาวอ่ะ เป็นนกอีแรง ถ่ายรูปตรง นี้เข้าได้เปล่า เข้าไม่ได้ โอ้โห ถ่ายเลยแล้วกัน โอเคครับ EP นี้ ประมาณนี้นะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนไปแล้วไปครับ